เด็กๆรู้ไหม ประธานาธิบดีจีนทูลเกล้าถวายเครื่องอิสริยาภรณ์รัฐมิตราภรณ์ในโอกาสเฉลิมฉลองครบ 70 ปี การสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
หมายความว่าอะไรล่ะครับปู่
ก็แปลว่าประเทศไทยและจีนเป็นมิตรกันมายาวนานมากนะสิ เมื่อผู้นำทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นแบบนี้ประชาชนไทยและจีนก็เลยได้ประโยชน์จากความร่วมมือต่างๆมากมายเลยละ
จริงด้วยหนูเองก็มีเชื้อสายจีนจากอากงของหนู
คุณตาผมก็เป็นคนจีน
สายสัมพันธ์ไทยจีนนั้นย้อนไปตั้งแต่สมัยเจ้านครอินทร์สมัยอยุธยาโน่นนะเพราะท่านเดินทางไปยังนานกิ่งเมืองหลวงของจีนในสมัยนั้นด้วยพระองค์เองไทยกับจีนจึงได้เริ่มทำการค้ากันสมัยนั้นสินค้าจีนเป็นที่นิยมในอยุธยามากโดยเฉพาะอาหารจีนเครื่องเรือนและเครื่องถ้วย
อาหารจีนผมชอบอาหารจีน
ฮะอยากจะไปลองชิมอาหารจีนละสิ
ปิ๊งปองปิ๊งปอง
โอ้ อ้าวเล่นอะไรกันเนี่ย
ดีมากตะวัน เอ้าไปกันเลยเก่งแก้ว
ตลาดใหญ่ท้ายพระนครย่านในไก่พุทธศักราช 1963 รัชกาลสมเด็จพระนครินทราธิราช
เราโผล่มาที่ประเทศจีนหรือเปล่าตะวันภาษาจีนเต็มไปหมดเลย
ไม่รู้สิแม่ อะดูนั่นมีคนกินข้าวอยู่เราไปถามพวกเขากัน ฮะ
ไอ้ยาเสียงท้องร้องดังอย่างเงี้ยหิวใช่หรือเปล่าล่ะมาหาอะไรกินกันก่อนนะ อาหารจีนของข้าขายดีที่สุดในอยุธยาเลยเชียวนา
อร่อย อร่อยจริงๆ ต้นตำรับจากจีนแท้ๆเลย
พวกพี่มาทำอะไรที่เมืองไทยเหรอคะ
กงของข้าน่ะตามเรือเจ้านครอินทร์กลับมาจากเมืองจีนตอนแรกก็ว่าจะกลับนะแต่ก็เพราะเจ้านครอินทร์ทำให้คนจีนอยู่อยุธยาได้อย่างสุขสบายข้าเลยตัดสินใจอยู่ที่นี่สนองพระเดชพระคุณพระเจ้าแผ่นดินไทยแทน
ถ้าไม่มีพวกพี่ชาวจีนเข้ามาไทย ก็คงไม่ได้กินอาหารจีนอร่อยๆแบบนี้ในไทย
เนี่ย <laughs> ที่นี่เราไทยจีนได้อยู่กันอย่างพี่น้องค้าขายด้วยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาตลอดตั้งแต่รุ่นกงของข้าแล้วละ
ฮะ พวกเราต้องไปกันแล้วล่ะค่ะ
ขอบคุณสำหรับอาหารนะครับ
ไอ้ยายังมีของอร่อยอีกเยอะเลยนะ
เฮ้ย เร็วเข้าแม่เดี๋ยวไม่ทัน
โอ๊ย ตะวันให้เราเข้ามาดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องผลักกันเลย
เอา เมฆไปนอนทำอะไรที่พื้นน่ะ รีบลุกขึ้นมาเร็วๆจะได้ไปกินข้าวเย็นกัน
เมฆกินต่อไม่ไหวแล้วครับ
เอ๊ะอะไรของเขาเนี่ย
เจ้านครอินทร์เดินทางไปประเทศจีนตั้งแต่สมัยอยุธยาทำให้ชาวจีนเข้ามาอยู่ในไทยค้าขายได้อย่างมีความสุขเพราะพระมหากษัตริย์ไทยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนมายาวนานจนถึงปัจจุบันชาวไทยและชาวจีนจึงเป็นมิตรที่ดีต่อกันจนถึงวันนี้ กองทัพเมฆไฟพร้อมโจมตีบุ้มบุ้ม ทำอะไรนะตะวัน
ถามได้ก็จะไปดูที่กรุงศรีอยุธยานะสินายนะแอบไปคนเดียวใช่ไหม เบาๆสิเมฆ นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยแย่แล้วรีบหนีกันเถอะ
หรือจะเป็นไส้ศึกรีบไปตามจับ
รีบไปกันเถอะ